พามาดูสเปคตัวจบ sport bike ไซส์กลางจากค่ายแดง Ducati Panigale V2S 2025 มาเริ่มจากเครื่องยนต์ที่ให้มา ใช้บล็อกเดียวกับตัวธรรมดา 2 สูบ V 890 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้า 120 ตัวที่ 1750 รอบต่อนาที แรงบิด 93.3 นิวตันเมตรที่ 8,250 รอบต่อนาที มี Quick Shifter พร้อมระบบ Assist และ Slipper Clutch อีกหนึ่งระดับที่เหนือกว่าด้วยช่วงล่างระดับท็อป โช้คหน้าใช้เป็น Öhlins NIX 30 โช้คหลังก็ Öhlins ปรับแต่งได้เต็มระบบทั้งหน้าและหลัง ระบบเบรกดิสหน้าคู่ Brembo M50 Monoblock ดิสหลังเดี่ยวระบบเบรก Cornering ABS ระบบเทคโนโลยีก็ให้มาแบบแน่น ๆ ตั้งแต่โหมดการขับขี่ถึง 4 โหมด รวมถึงระบบช่วยเหลือต่างๆ ช่วยเหลือการออกตัว ควบคุมความเร็ว การล้อลอย traction control และระบบไฟเตือนต่างๆ มีหน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้วมาให้อีกด้วย คันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท คุ้มไหมถามใจดู